สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาลุย field ที่ 3 กัน field ที่ 3 ตรงนี้ให้คิดสภาพมันก็เหมือนกับว่าเป็น challenge นี่แหละภายในอีเวนต์นี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด4ด่านด้วยกัน เดี๋ยวเราจะพาไปลุยทีละด่านแล้วกันนะ และเดี๋ยวเราจะอธิบายเกี่ยวกับ mechanic อะไรบางอย่างด้วยนะครับที่เราควรจะต้องรู้กับการเล่นในบางด่านนั่นเองฉะนั้นเดี๋ยวเราพามาดูกันที่ด่านแรกกันก่อนเลยแล้วกัน เราจะเริ่มจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับ อันนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยคือขอแค่เรามีตัวละครในการตีสีเหลืองแรงๆสักตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวละครอื่นๆในการ support ครับแค่นั้นก็พอแล้วกับการเล่นตรงนี้นะฉะนั้นต้องเล่นประมาณไหนก็เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อันนี้ใครมีมิกะใช้มิกะไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือพยายามจะใช้ตัวละครที่คิดว่าหลายๆคนอาจจะพอมีบ้างอะไรเงี้ยสมมติว่าคุณไม่ได้มีมิกะ แบบอย่างเช่นอิโอริก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะ buff ให้เต็มที่นะ แล้วก็ยิงไปเลยครับ เล็งใส่ตัวอิบุกิเป็นหลักนะครับ ตรงนี้ แค่นี้เองครับ เรียบร้อย มันจะค่อนข้างเร็วมากๆนะการเล่นตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวสีแดงครับช่วยตีตรงนี้เข้าไปเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะกับการเล่นตรงนี้ เรียบร้อยครับกับอันแรกนะครับไม่มีอะไรยากสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราพาไปดูอันที่2ดีกว่าครับ อันที่2ก็ยังไม่ได้มีอะไรยากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องเล่นประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม สำหรับ Field 3 อันที่2นะครับ อันนี้ก็คือขอแค่เรามีตัวละครตีแดงแค่นั้นพอนะ ซึ่งอันนี้มันเลเวลแค่ 50 เท่านั้น ฉะนั้นการเล่นต่างๆก็จะไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะทีมแบบสบายๆไปเลยนะ ใครมีตัวไหนก็ลองใส่เข้าไปได้นะครับ กับการเล่น challenge ตรงนี้นะ นะครับเรียบร้อย มันจะเร็วมากๆนะอันนี้ ขอแค่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครตีแดงแรงๆสักตัวหนึ่งครับ มันเล่นได้ง่ายมากๆเลย ใครมีฮินะเดรสใช้ฮินะเดรสไปเลยก็ได้นะครับ โอเคสำหรับนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอันถัดไปดีกว่านะ ว่าจะเป็นประมาณไหนกันบ้าง สำหรับอันถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูที่อันนี้ก่อนละกัน เป็นตัว East Park นะ อันขวาสุดนะครับ อันเนี้ยมันจะมีวิธีการเล่นอยู่ประมาณนึง เดี๋ยวอธิบายกันก่อน เผื่อว่า เฮ้ย ใครไม่รู้ คืออันเนี้ยมันจะมีการให้เราสามารถฮิวเพิ่มเติมได้ ถ้าเกิดว่าเราฮิวใส่ไอ้พวกตัวม็อบที่มันมีการบอกว่า เฮ้ย ให้เราฮิวเพิ่มเติมอะไรเงี้ย มันจะเป็นการยื้อชีวิตให้กับตัวของฟูกะนะครับ และเป้าหมายของเราก็คือเราสามารถที่จะเล่นไปให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เพื่อวิ่งไปหาทางฟูกะนั่นเอง แล้วก็จัดการกับหน่วยชิมอาหารให้มันจบไปแค่นั้นเองนะครับ กับวิธีการเล่นนะ มันมีวิธีการเล่น2แบบ คุณจะเล่นแบบฮิวตาม mechanic ก็ได้ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณเร็วพอ คุณไม่ต้องใส่ฮิว แล้วเน้นตีรัวๆไปเลยก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการเล่นเล่นประมาณไหน เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับผม สำหรับที่การเล่นตรงนี้นะครับ ก็อันเนี้ยเรา สามารถฮิวไปก็ได้นะ แต่ว่าฮิวตรงนี้มันต้องฮิวให้ตันนะ ถ้าก็ฮิวตันเสร็จอะครับ ตรงเลือดของฟูกะที่อยู่ซ้ายล่างตรงนี้มันจะเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดู ถ้าอันนี้ฮิวตันขึ้นมาเห็นนะ มันก็จะมีการเด้งของเลือดขึ้นมานะครับแต่ระหว่างตรงนี้เราก็ต้องตี พวกศัตรูตรงนี้ไปด้วยเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางนะ อ่ะก็ไล่ยิงไปครับตรงนี้ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมฮิวให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมว่าพอฮิวตันปุ๊บมันก็จะมีการฮิวเลือดของทางฟูกะขึ้นมานะครับ สุดท้ายครับตรงนี้ก็มาสู้เหมือนเดิมนะอันนี้ผมก็พยายามจะ เน้นตีว่าจบๆไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้ยิง อันนี้ลืม buff ลืม buff ลืม buff โอเคเนี่ยแล้วก็ยิงไปคือเลือดตรงนี้จะมีการแชร์กันทั้งหมดนะฉะนั้นเรายิงใส่ใครถ้าเกิดว่าเลือดรวมกันแล้วมันเข้าสู่หลอดจนหมดอันนี้ก็จบไปเหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นของด่านนี้ไม่ได้มีอะไรยากสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปอันสุดท้ายดีกว่าอันสุดท้ายต้องบอกว่าค่อนข้างจะยากพอสมควรและสำหรับใครหลายๆคนอาจจะไม่ผ่านนะครับก็ต้องเตือนกันไว้ก่อนเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลงอันสุดท้ายให้ดูกันก็เป็นตัวของยิมนะครับอันนี้จะยากนิดนึงนะถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวไม่ต้องฝืนก็ได้นะครับมันค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงกับการเล่นตรงนี้ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวอธิบายกันก่อนว่าตัวละครที่เราต้องมีนะสำหรับการเล่นเอาแบบตัวละครจำเป็นจริงๆมันคือตัวละคร damage นะครับ damage ที่เราต้องมีเนี่ยถ้าเป็น damage หมู่แรงๆจะดีมากๆซึ่งอันนี้ผมใช้เป็นอารุใช้เป็นนางิสะในการนำมาช่วยเคลียร์กันไปเรื่อยๆนะแล้วก็อันเนี้ยครับเป็น optional สำหรับการเล่นนะครับถ้าใครจะใส่ตัวละคร CC มาช่วยก็สามารถใช้ได้เช่นกันมันจะใช้ในการขัด skill ของราบุกับการเล่นในบางจังหวะขึ้นมานั่นเองอ่ะเดี๋ยวอธิบายเอาแบบง่ายที่สุดแล้วกันนะสำหรับ mechanic ในการเล่นกับ content อันนี้คืออะไรนะครับ mechanic เนี่ยก็คือเราจะต้องกำจัดศัตรูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และพอเรากำจัดศัตรูของเราไปมันจะมีการ heal ให้กับเสาไอ้ตรงเสาตรงนี้จะอยู่ที่ด้านบนของเรานะครับและไอ้เสาตรงนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าศัตรูมันล้มหายตายจากไปเยอะเท่าไหร่มันก็จะทำให้เสามัน heal เร็วมากขึ้นเท่านั้นแล้วพอเสามัน heal เต็มเมื่อไหร่นะครับมันจะไปลบ buff ของราบุ1อันครับซึ่ง buff อันนั้นอ่ะมันจะเป็น buff การต้านทาน damage จะทำให้เราสามารถตีราบุเข้าถ้าเกิดว่าเราสามารถลบได้2ครั้งแล้วนะครับเราจะสามารถตีราบุได้แบบรุนแรงมากๆเลยนั่นเองซึ่งทีนี้นะครับเราจะสามารถใช้ตัวของการทำ CC ใส่ราบุตรงนี้เพื่อทำให้เราสามารถเติมเกจได้เร็วมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบในการเล่นคร่าวๆนะอันนี้เตือนกันหนึ่งอย่างครับใครจะใช้ตัวละครที่ยืนแผงหน้าอาจจะร่วงได้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้จริงจังอะไรขอแค่ตีให้ผ่านก็พอก็ยังสามารถเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าต้องเล่นประมาณไหนกันบ้างนะ สำหรับแนวทางในการเล่นนะครับก็ให้คิดกันง่ายๆว่าแข่งกันตีครับ ฝั่งไหนร่วงเร็วกว่าหมดก็อะไรงี้ก็ได้เปรียบมากกว่าแค่นั้นเองครับนี่คือรูปแบบการเล่นคร่าวๆนะ นะครับก็พยายามเคลียร์ไปเรื่อยนะตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ขัดนะเดี๋ยวมันจะตีใส่เสาเราแต่ถ้าเกิดว่าเราไปขัดมันก็จะไม่ได้ตีเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วจังหวะนี้เราก็จะเล่นไปเรื่อยคือถ้าเกิดว่ามันตีใส่เสาเราอะเราก็จะเติมเกจช้าลงไปแค่นั้นเองนี่คือแบบเข้าใจให้ง่ายที่สุดนะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ขัดไปนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่า มี skill ขัดก็ขัดไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับก็พอเล่นได้อยู่นะตรงนี้ เนี่ยเราก็เคลียร์ไปเรื่อยครับตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่มั่วๆนิดนึงนะครับ <laughs> อาจจะโอ้ยไม่มันนัวอะไรขนาดนี้นั่นแหละครับมันคือการเล่นตรงนี้เนี่ยแหละมันจะ นัวๆมั่วๆซั่วๆประมาณนี้อยู่เลยครับไม่ต้องตกใจกันไปนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผม ทำการตีไปก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ การโจมตีตรงนี้ครับโจมตีเข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับอีกนิดนึงนิดนึงมันใกล้จะร่วงละ ประมาณนี้ครับคือมันแค่วัด damage กันเฉยๆครับวัด damage วัดตัวพวกตัวทำ AOE ของเราว่ามันแรงพอหรือเปล่าแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนแค่นั้นเองครับกับการเล่นตรงนี้ประมาณนี้ครับกับไกด์ของ Field ที่3นะครับจะมีประมาณนี้ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไปด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ